นี่น้องสาวพาหลานอั่นหลานน้อย
มื้อนี้ก็หลานสาวพา
ดอกหญ้า
ไปเที่ยวเนาะจ้ะ
มีคนน้อย present หน่อยลูกหนูมาเที่ยวไหนคะ
ผาหมออีแดงเด้อจ้ะ เพิ่นก็พาเพิ่นไป ยายหลานเพิ่นเนาะ พากันไป
ผามอ
เด็กน้อยก็ฟินหน้าประมาณนี้ล่ะเนาะจ้ะ <laughs> เฮ็ดหน้าฟิน
ผามออีแดง หนูมาเที่ยวผามอแดง
ผาหมออีแดง เขาพระวิหารเด้อจ้ะ ขึ้นไปนี่
หมอกเยอะมาก
อากาศเย็นจ้อยจ้อยนะพี่น้องจ๋า
อยากอยู่ เออพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย
สัมผัสได้เลยหมอกเต็มเนาะ สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ย่างไปย่างชมไปเบิ่งเรื่อยเรื่อยจ้ะ คนก็หลายอยู่แต่ว่าถ่ายบ่เห็นคนซื่อซื่อเนาะส่วนมากคนสิไปหลายแรง
เนี่ยเดินใกล้ๆยังหมอกเต็มเลยอ่ะ ใกล้ยังหมอกเต็มเลย
พากันย่างชมวิวทิวทัศน์ไปเนาะ ชมอากาศ อากาศเย็นเย็นกินกาแฟเทิงเขาพระวิหารกัน ผู้ใดบ่เคยไปก็ไปเด้อจ้ะ
ชมวิว
เขาพระวิหาร อันนี้ก็เป็นหม้อง
ผามอยแดง
ที่เขาถ่ายเนาะ เป็นป้ายที่บอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเขาพระวิหาร ลุงกับหลานเพิ่นก็พากันไปเที่ยว เด็กน้อยก็ถูกใจหลายอากาศเย็นใส่เสื้อกันหนาวไปนำพร้อม
อุ้ยลูก
น้องสาวก็พากันถ่ายไปสะดุดรักอยู่หั้นเดะนั่นน่ะ สะดุดรัก
โอ้ยยายแพ้วเหรอโอ้
เด็กน้อยพากันย่างเที่ยวม่วนกันเนาะจ้ะ
ยายแพ้วเหรอ ดูดิวิวสวยมากเล
ยายยายเพิ่นพากันไป ยายยายกับลุงพากันไปก็พากันม่วนล่ะเด็กน้อย
ย ชะเอมเดินไป มีเด็กน้อย เด็กน้อยพาเที่ยววันนี้เด็กน้อยพาเที่ยว
ได้ไปเที่ยวก็ฮ้าว
โอ้ กลับกล้องให้ยายแพ้วดูด้วยนะลูกนะ
อยู่ศรีสะเกษเนาะบ่ไกลกับบ้านวีปานใดเนาะ
วิวสวยมากเลยค่ะ
พากันขี่ไป ขึ้นไปเทิงพู้นล่ะติดเขาพระวิหารติดเขตเขมรเนาะจ้ะ
สายไปสายมาสายไปสายมา
พากันไปหาเลาะไปหาเที่ยวซั้นแหล้ว ไปเบิ่งหมอกเบิ่งอีตาเว็นขึ้น
เออไม่ไลฟ์แล้วนะ
มื้อนี้เพิ่นว่าอีตาเว็นบ่ขึ้นเนาะจ้ะ
เด็กน้อยพาเที่ยวไหนคะเนี่ย เด็กน้อยพาเที่ยวไหนคะเนี่ย
ฟ้าบ่เปิดอีตาเว็นบ่ขึ้น มื้อนี้บ่เห็นตาเว็นจ้ะ มัน มันครึ้ม มันหมอกมันหลายตลอดเวลาเนาะ
หนูไปดูลิงมีลิงด้วยนะคะ มีลิงด้วย
แปดโมงแล้วยังบ่เห็นอีตาเว็นขึ้นอยู่ มีลิงนำเด้อจ้ะมีลิงนำ
ดูถนนด้วยลูก
ลิงมันก็สิปีนขึ้นมาตรงหน้าผานี่เนาะ
โอ้
ลิงปีนขึ้นมา สวยงามเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นถ่ายแต่ข้างบนเนาะ มีเด็กน้อยไปนำเพิ่นก็เลยบ่พาไปดู อั่น มันสิมีหม้องที่ว่า อ่า เป็นรูป เป็นรูปที่เขาอันนี้ไว้แกะสลักไว้ข้างฝาผนังเนาะ
ลิงมีลูกไหมคะลิงมีลูกไหม
วีก็บ่อั่น
มี
เว้าบ่ถูกว่าสิเอิ้นว่าหยังย้านเว้าผิดเนาะ
โอ้จุดตรงนี้สวยสวยนี่จุดชมวิวเนี่ย จุดชมวิวตรงนี้สวยมาก
มาย่างเลาะหม้องนี้ก็สิหม้องเป็นจุดถ่ายรูป
ยายเก้งมายายเก้งนั่งอยู่โน่
คนนักท่องเที่ยวก็มาถ่ายหม้องนี้สิหมอก้งาม
น แล ว
หมอกงามแรงเด้อจ้ะมองลงไปสิเป็นค้วัน
เด็กๆร้อนแล ว
พากันย่างกินลมชมวิวกันตามประสาลุงกับหลาน
ดากก็ออก บรรยากาศดีมากเลย
ย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่เทิงนั่นล่ะจ้ะ คนก็หลายหลายเนาะ
แต่เสียงรถมอไซค์ เสียงรถมอไซค์ดังมาก
ย่างเลาะย่างชมไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ
เสียบรรยากาศตรงนี้
นักท่องเที่ยวก็เต็มอยู่
เสียบรรยากาศตรงนี้นะพี่น้อง
ผู้ใดขยันย่างก็ย่างไปจนรอบนั่นแหล้ว ผู้ใดบ่ขยันย่างก็ขึ้นไปก็ไปนั่งไปถ่ายแต่หม้อง
เออสวยมาก
แลนด์มาร์คผามออีแดง <laughs> บ่ได้ย่างเลาะเนาะ บางคนขึ้นไปคร้านย่างอะนะ เพราะว่ามันก็กว้างไกลเดะพี่น้อง มันกว้างยาวไกล
ดูสิไม่อยากยังไม่อยากลงเลยเนี่ย
เห็นบ่มันเป็นหมอกเป็นควันน่ะเป็นตาเย็น
บรรยากาศดีมาก
เป็นตาเย็น เคยไปอยู่แต่กี้นั่นไปแล้วมันเย็นแบบว่าเย็นจนหนาวว่าซั้นแต่ว่ามือสั่นเลย
อุ้ย มีลิงมาเกาะตูดด้วย ลิง
กาแฟนี่ขายดีดี เพราะว่าเขาหนาวเนาะ เขาก็กินน้ำอุ่นอุ่น นี่วิวบรรยากาศจั่งซี้สิเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะ สิลึกลงไป น่าสิไปฝั่งของประเทศอีกประเทศหนึ่งเนาะ ส่วนเด็กน้อยก็ม่วนหลาย
ใครขี้ใครน้ำ
ย่างเล่นย่างหยอกกันไป ไปกับผู้ใหญ่เนาะจ้ะไปกับผู้ปกครองผู้ปกครองก็ย่างอยู่ใกล้นั่นล่ะ
อันนี้คือปราสาทจำลอง
ดูแลใกล้ชิดตลอดเวลา
ไม่ถลอกค่ะ พี่ด้าใส่ขายาว
ตรงนี้สิเป็นแบบ ตรงนี้สิเป็น เอ่อ เขาพระวิหารจำลองเนาะจ้ะตรงนี้ สวยเด้อจ้ะพี่น้อง เขาพระวิหารจำลองหม้องนี้ ตอนที่วีไปนั้นยังบ่มีเนาะ
เนินนั่นกระโดดขึ้นฝั่งโน้นไป
ตอนนี้มีแล้วเขาเฮ็ดขึ้นแล้วเนาะ
ตามไปอันนี้วิวสวย
สวยงามอีหลีจ้ะ
มาก
สวยงาม เป็นบรรยากาศแบบนี้ เบิ่งแล้วก็สดชื่นเนาะจ้ะ เห็นหมอกเห็นควัน เห็นควันเห็นหมอกเบิ่งแล้วก็สดชื่น นี่จ้ะมันมาแบบนี้ เขาจำลองขึ้นมาไว้เนาะ เพราะว่าเขาพระวิหารน่ะไปส่องเบิ่งทางพู้นน่ะ มันสิทะลุออกไปเนาะ สิมีหม้องส่องอยู่ หม้องส่องเบิ่งกล้องทะ กล้องส่องทางไกลส่องเบิ่งนะจ๊ะ นี่เห็นบ่งามบ่จ้ะว่า ถูกใจก็กดไลก์กดเลิฟให้แหน่เด้อจ้ะ กดแชร์นำแหน่คันถูกใจ อันนี้อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเด้อจ้ะ ผามออีแดงเขาพระวิหารเนาะ นี่เพิ่นเฮ็ดจำลองขึ้นมาแบบนี้สวยงามเด้อจ้ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะเวียนไปเที่ยวไปหาไปเล่นได้เด้อจ้ะนี่